นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ปล่อยขบวนรถโมบาย คาราวานพาณิชย์ ลดราคา ช่วยประชาชน Lotยี่สิบ นำสินค้าอุปโภคและบริโภค ไปจำหน่ายให้กับประชาชน ซื้อในราคาประหยัด เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน โครงการนี้คาดว่าจะมีสินค้ามูลค่าซื้อขายในตลาดหมุนเวียนไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท และสามารถช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนไม่น้อยกว่า สามร้อย ล้านบาท ใกล้ที่ไหนซื้อได้ที่นั่น ในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน หนึ่งร้อย จุด แบ่งเป็นรถโมบาย ยี่สิบห้า คัน และจุดจำหน่าย เจ็ดสิบห้า จุด ต่างจังหวัดทั่วประเทศอีก หกร้อย จุด ซึ่งจะทยอยเปิดให้บริการจังหวัดละ แปด จุด ระยะเวลา หกสิบ วัน เริ่มสิงหาคมนี้เป็นต้นไป คาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lotยี่สิบ เป็นนโยบายสำคัญที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้ไว้กับกรมการค้าภายใน และที่ผ่านมาสามารถลดภาระค่าครองชีพให้กับคนไทยทั้งประเทศแล้วกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประชาชนทั้งประเทศ
แม้จะจัดคาราวานสินค้าแต่ตอนนี้มาม่าไข่ไก่ก็ยังจ่อปรับราคาขึ้นเรื่อยๆอะค่ะท่าน
สำหรับไข่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เพราะถ้าหน้าร้อน ไข่ ไก่ไก่เนี่ยไข่น้อยราคามันก็สูงขึ้น พอถึงบางช่วงไข่ออกเยอะ ใช้เวลาแค่เดือนครึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยราคาก็จะเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับราคาไข่ก็ปรับลดลงเกษตรกรก็เริ่มรู้สึกว่าเดือดร้อน แต่ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมันก็เป็นไปตามสถานการณ์ แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็จะดูแลโดยใกล้ชิดนะครับ เช่นมีช่วงหนึ่งที่ไข่ราคาสูงขึ้นมาก เพราะว่าขาดตลาด อันนั้นเราก็ห้ามส่งออก แต่ว่าพอห้ามส่งออกได้ไม่กี่วันเนี่ยเราก็ปรับเข้าสถานการณ์ปกติ เพราะไข่ในประเทศไทยเนี่ยมันปรับตัวได้เร็วมากพอสมควร อันนี้ก็เหมือนกันช่วงขึ้นช่วงลง แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าราคาเมื่อเทียบกับอดีตหลายปีที่ผ่านมายังอยู่ในช่วงกลางๆ ไม่ได้แปลว่าไข่ประยุทธ์เนี่ย <laughs> หรือนายกเนี่ยจะราคาสูงที่สุดไม่ใช่หรอกครับ ตอนนี้ก็ฟองหนึ่งก็สามบาทกว่าๆนิดๆ แล้วก็มันมีปรับขึ้นปรับลงหน้าฟาร์มเนี่ยตามสถานการณ์ของของฤดูกาลด้วย แล้วก็ปริมาณไข่แต่ละวันด้วย เพราะว่าวันหนึ่งก็ไข่ไก่ก็ออกประมาณ สี่สิบ สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ล้านฟองโดยประมาณอยู่อย่างเนี้ยนะครับ
แล้วตอนนี้มีใครขอปรับราคาสินค้า
ก็มีครับอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ก็ขอมาปีกว่าแล้วอ่าแล้วก็ขอขึ้นซองละสองบาทจากหกบาทเป็นแปดบาทแต่กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามที่จะตรึงราคาอยู่อ่าแล้วก็พยายามที่จะดู ว่าต้นทุนมันปรับสูงขึ้นไปแค่ไหนตอนนี้ก็มอบอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ ที่จะไปช่วยดูแลลึกในรายละเอียดก็ก็เรียนว่าเห็นใจทั้งผู้บริโภคแล้วก็เห็นใจทั้ง ผู้ผลิตครับว่ามันก็ตึงมากๆแล้วเพราะต้นทุนมันก็สูงขึ้นจริงแต่ว่าขอปรับมาซองละสองบาทนี่มันจะมากเกินไปหรือเปล่ามันจะเป็นภาระกับผู้บริโภคจนเกินสมควรไหมอันนี้คือสิ่งที่กรมการค้าภายในก็ต้องไปใช้ดุลพินิจให้ชัดเจนตามหลักวิชาการ ตามนโยบายที่ผมมอบไปก็คือว่าให้ ปรับจากต้นทุนที่เป็นจริงลงลึกในการวิเคราะห์รายละเอียด ไม่ใช่ว่า เหมารวมตัวเลขรวมๆแล้วก็เจรจากันเหมือน เหมือนการเจรจาซื้อขายทั่วไปไม่ได้ครับเพราะมันเป็น เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของผู้บริโภคจำนวนมากก็ให้ไปดูครับว่าสองบาทนี่มันขึ้นไปแล้วมันมันเกินสมควรหรือเปล่าหรือถ้าจำเป็นต้องปรับเพราะต้นทุนมันสูงขึ้นจริงอันนี้พิสูจน์แล้วเพราะไปดูตัวเลขเบื้องต้นนะครับมันควรจะแค่ไหนให้ผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วผู้ประกอบการก็ยังอยู่ได้ไม่ขาดทุนจนเลิกผลิตเพราะถ้าเลิกผลิตเมื่อไหร่มันก็กระทบผู้บริโภคอีกทีนี้แทนที่จะมีปัญหาข้อเดียวคือคือบะหมี่แพงหรือว่าไม่มีขึ้นราคากลายเป็นบะหมี่ไม่มีผู้บริโภคเออไม่มีของบริโภคมันก็จะเป็นปัญหาของขาดตลาดอีกก็ต้องดูความเหมาะสม
อนุญาตให้รายไหนปรับราคาขึ้นไปบ้างไหมคะ
เอ่อไข่ไก่นี่ยังไม่ได้เกินโครงสร้างของราคาครับยังอยู่ที่สามบาทกว่าๆโครงสร้างราคาก็ยังสูงกว่านั่นแต่ยังขายต่ำกว่าราคาตามโครงสร้างต่ำกว่าราคาตามต้นทุนอยู่ครับ ในปัจจุบันเพราะว่ามีการสำรวจตลาดทุกวันครับ ว่า แต่ละวันเนี่ยไข่ไก่สำรวจเฉลี่ยทั่วประเทศแล้วมันเป็นเท่าไหร่ ไม่ใช่ดูตลาดใดตลาดหนึ่งแล้วมาสรุปเอาทั่วประเทศ มีคนออกไปสำรวจ สี่ห้าร้อย คนทั่วประเทศทุกวัน แล้วก็ส่งรายงานมาแล้วก็กรมการค้าภายในเขาก็ไปสรุปเป็นตัวเลขทางสถิตินะครับ
ท่านตรีอย่างมาม่าเนี่ยเขาขอขึ้นสองบาท ถ้าเราจะให้เขาขึ้นบาทหนึ่งเพื่อต้องการให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นมันจะเป็นไปได้
ก็ให้คอนอเป็นผู้สรุปครับเพราะเขาเป็น หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการพิจารณาแต่นโยบายผมให้ไปแล้ว win-win model ให้ทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ ถ้าปรับขึ้นก็ปรับขึ้นให้น้อยที่สุดผู้บริโภครับภาระน้อยที่สุดแล้วก็ถ้าต้นทุนลดลงมาวันไหนต้องปรับลดลงมา เป็นหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ต้องไปติดตามให้ปรับลดราคาลงมา เหมือนน้ำมันปาล์มเนี่ยครับขึ้นไปช่วงหนึ่งตอนนี้ก็จากขวดละเจ็ดสิบตอนนี้ลงมาเหลือหลายพื้นที่ขายห้าสิบสามบาท โครงการพาณิชย์ลดราคานี่ก็เหลือห้าสิบ นะครับแต่ว่าก็ต้องดูเกษตรกรชาวสวนปาล์มอย่าให้กระทบด้วย เพราะถ้าไปกดราคาน้ำมันปาล์มขวดมากๆเดี๋ยวราคาผลปาล์มก็กระทบมากก็เดือดร้อนเกษตรกรอีกทำยังไงให้เอาวินวิน ได้ผลประโยชน์อยู่ร่วมกันได้ สามฝ่ายอย่างที่ผมเรียน